การที่คุณค่ะอยากเป็นคนที่แตกต่างคือคุณต้องมีความชัดเจนถูกไหมแต่วันนี้ถ้าตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยมันควรจะชัดเจนแบบไหนแก่นก็คือ1ค่ะวิธีคิดจะรวมพวกความเชื่อคุณเชื่ออะไรคุณไม่เชื่ออะไรคุณเห็นด้วยกับอะไรหรือไม่เห็นด้วยอะไร2ก็คือในเรื่องของบุคลิกถ้า2สิ่งนี้ค่ะคุณชัดเจนเมื่อไหร่อะเวลาคุณสื่อสารออกมาเวลามีคนมาถามคำถามคุณคำตอบที่คุณถ่ายทอดออกไปมันก็จะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเหมือนแฝดอะค่ะแฝดหน้าตาเหมือนกันแต่ทำไมเวลาเจอสถานการณ์บางสถานการณ์วิธีการแก้ปัญหาของเขาไม่เหมือนกันนั่นก็เพราะว่าวิธีคิดของเขาไม่เหมือนกันบุคลิกบางทีไม่เหมือนกันอีกเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่เจอมามันก็แตกต่างกันนะคะทำให้แฝดถึงแม้จะหน้าตาเหมือนกันแต่วิธีการแสดงออกก็ไม่เหมือนกันได้เกิดจากวิธีคิดกับบุคลิก วิธีคิดนะคะการมีความเชื่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆหรือการเข้าข้างกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆเพราะว่าหลายๆแบรนด์นะคะที่ตัวตนไม่ชัดเพราะว่ากลัวคนไม่ชอบฉันทำไปแล้วแล้วคนจะมาหาว่าฉันเลือกข้างหรือเปล่าแล้วคนนั้นจะเกลียดฉันไหมด้วยความคิดแบบนี้มันก็เลยทำให้เวลาแสดงออกอะไรคือเหมือนเป็นคนที่ต้องระวังตัวตลอดเวลาฉันไม่กล้าทำอันนั้นฉันไม่กล้าพูดอันนี้ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็จะทำให้คุณเป็นคนเรียบๆคนมองเข้ามาเขาก็จะรู้สึกว่าคนนี้ก็ธรรมดาเฉยๆแต่ถ้าคุณอยากโดดเด่นขึ้นมาคุณก็จะต้องเลือกข้างคือกล้าฟันไปเลยว่าเข้าข้างคนกลุ่มนี้ฉันไม่เอากับสิ่งนี้ฉันไม่เอาความคิดนี้แต่ฉันเอาความคิดนี้ Nike เป็นแบรนด์ที่โปรโมท just do it คือให้คนลงมือทำแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ของคนกลุ่มผิวสีอะค่ะที่เขาต่างออกมารณรงค์แล้วก็ต่อต้านคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะก็กลายเป็นว่าแบรนด์ Nike ค่ะมีการเปลี่ยนสโลแกนของตัวเองจาก just do it เป็น don't do it เพื่อที่จะยืนยันความคิดว่าตัวเองเนี่ยคืออยู่ข้างกลุ่มคนผิวสีแล้วก็อย่าเหยียดกันนะนี่คือวิธีการของแบรนด์ที่แสดงออกเขาก็ไม่ได้เห็นต้องแคร์เลยว่าแสดงออกไปแบบนี้แล้วทำไมอ่ะแล้วคนจะเกลียดเขาหรือเปล่าก็ท้ายที่สุดแล้วคือแบรนด์ก็จะต้องมีความคิดความเชื่อเป็นของตัวเอง ต่อมาค่ะเรื่องของบุคลิกในที่นี้มันทำให้สื่อสารแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าพูดคำว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคำพูดเดียวกันนะคะแต่ไปอยู่บนปากคนละคนปากคนที่บุคลิกไม่เหมือนกันวิธีการสื่อสารก็จะแตกต่างกันคือถ้าแบบเป็นคนเรียบร้อยมากๆอ่ะเขาก็คงจะพูดเปิดไลฟ์แบบสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ที่เราจะมาขายของกันนะคะแต่ตรงกันข้ามกันใช่ไหมคะถ้าคำนี้เป็นคำที่ออกจากปากพิมรี่พายในการทักทายคนที่มาดูไลฟ์มันก็คงจะเป็นอีกแบบเมื่อมันเป็นคำเดียวกันแล้วต่างบุคลิกกันเวลาสื่อสารคนที่เขาได้ยินได้ฟังเขาก็จะรู้สึกเองว่ามันแตกต่างและไอ้ความแตกต่างของคุณมันก็จะไปดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นเมื่อเราชัดเจนในตัวเองแล้วว่าบุคลิกเราเป็นแบบไหนเราก็แค่สื่อสารสิ่งนั้น ซ้ำๆเวลาจะออกสื่อหรือว่าทำคอนเทนต์เนี่ยก็ให้มันมีรูปประโยคหรือว่าวิธีการใช้คำพูดให้มันเป็นแบบนั้นในทุกๆโพสต์อย่าติดกับดักในเรื่องของความกลัวถ้ากลัวปุ๊บคุณอยู่ตรงกลางคุณจะไม่มีวันที่จะสร้างแบรนด์ให้เกิดขึ้นและเป็นที่จดจำได้